ไม่ใช่คลิป ยังไงก็ฝากขอโทษเขาจริง ทางเราผิดอยู่แล้ว
เราก็หยุดเลยหยุดร้องเพลงทันทีเลยค่ะแล้วเราก็พูดแบบออกไมค์ไปเลยว่าพี่เฮ้ยพี่มาตบหนูแบบนี้ไม่ได้ แล้วเสร็จเขาก็ไม่ได้มาขอโทษค่ะ
ไม่ใช่คลิปไม่ใช่คลิป ขอคลิปขอคลิป
คนมาก็หูแว่วไปหมด
พี่มันอาจจะไม่ได้จากคนเมาอ่ะ แค่ไม่มีบอกไม่มีอะไรนะผมว่าโอเคจบแล้ว ไม่ยังไงก็ฝากขอโทษเขาจริง ทางเราผิดอยู่แล้ว
เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งค่ะตอนนั้นก็ยังร้องเพลงอยู่บนเวทีค่ะแล้ว เขาก็ให้ เด็กเสิร์ฟอะค่ะมาเรียกเราผู้หญิงอะค่ะเด็กเสิร์ฟมาเรียกว่าลงมาหาลูกค้าโต๊ะนี้หน่อย เราก็เดินโอเคได้ไม่เป็นไรเพราะปกติ ก็ลงได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไรเดินร้องเพลงแล้วก็ลงไปด้วยค่ะลงไปหาเขา ค่ะพอลงไปเสร็จก็เจอเขาถือแก้วเหล้าอะค่ะแก้วช็อตนะคะแล้วก็พันแบงค์ร้อยไว้โอเคเราก็ไหว้ขอบคุณแล้วก็รับมาก็มือซ้ายเราก็ยังร้องเพลงมือขวาเราก็ถือแก้วเหล้าไว้ก็กะว่าเดี๋ยวเราร้องจบท่อนเนี้ยเดี๋ยวเราจะกินให้เขา มันยังไม่จบท่อนแล้วผู้ชายค่ะคนผู้ชายเสื้อดำเขาก็ ดึงแบงค์ร้อยออกจากแก้วแล้วเขาก็เอามา ยัดที่หน้าอกค่ะแต่ตอนนั้นก็คือเราก็เอามือปิดแล้วเราก็แบบห่อตัวไว้แบบแบบไม่อยากให้โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้โดนนะคะเราก็ไม่โอเคไม่โดนก็เราก็ไม่ซีเรียส แล้ว เสร็จปุ๊บเราก็ยังร้องเพลงต่อแล้วก็ผู้ชายเสื้อเขียวอะค่ะเขาก็หยิบมาอีก100จะให้เราแล้วก็โอเครู้แล้วน่าจะทำเหมือนเดิมแล้วก็เลยหันซ้ายเพื่อที่จะให้เอาเงินนะคะเมื่อยัดใส่กระเป๋าเราดีกว่าเขาก็จะใส่กระเป๋าแต่อันนี้เขาไม่ค่ะแล้วเขาก็ ดึงเราค่ะดึงเสื้อเราเราก็ขืนพอเราขืนเสร็จปุ๊บมันก็ดึงไปใกล้เราเขาก็นั่นแหละค่ะเขาก็ตบเข้าที่ตรงเนี้ยค่ะตรง ก็ค่ะก็ป้าบเลย ตกใจเลย ตกใจแล้วกลัวเลยตอนนั้นก็กลัวแบบ เฮ้ยเราก็หยุดเลยหยุดร้องเพลงทันทีเลยค่ะแล้วเราก็พูดแบบออกไมค์ไปเลยว่าพี่เฮ้ยพี่มาตบหนูแบบนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหยุดใช่ค่ะแล้วเราก็หยุดเล่นแล้วเราก็กลัวด้วยตอนนั้นไม่รู้จะทำไงแล้ว วิ่งขึ้นเวทีก่อนดีกว่า ค่ะให้หยุดเล่นค่ะแล้วเจ้าของร้านก็คือเข้ามาชาร์จเลยเข้ามาหาเราเลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่เจ้าของร้านเขาก็เลยเดิน
แล้วหลัง
เข้าไปค่ะ เข้าไปเคลียร์ให้อะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือหยุดเล่นเลยนะคะ ดนตรีก็หยุดเล่นไปก่อน เข้าไปเคลียร์เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเล่นเสร็จอะเดี๋ยวเขาจะมาขอโทษเรานะ เราก็แบบตอนนั้นคือใจเราไม่ดีแล้วค่ะพี่แล้วเราก็เลยแบบเออโอเค ร้องไปก่อนก็ได้เพราะอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงแล้วก็ร้องไปก่อนพอเสร็จ ตีหนึ่งค่ะ เล่นเสร็จเขาก็ไม่ได้มาขอโทษค่ะเพื่อนเขามาคุยแทน ก็แบบขอแบบขอโทษแทนอะไรอย่างเงี้ยเราแบบแต่เจ้าตัวเขาบอกว่าเขาเมามาก มาขอโทษไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุยกันเดี๋ยวจะมีปากมีเสียงกันเราก็เลยต้องยอมตอนนั้นนะคะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเพื่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเสาร์หน้าเดี๋ยวจะพามานะมาพามาขอโทษ ใช่ค่ะเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะแต่งตัว เซ็กซี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับเราค่ะใช่ไม่มีสิทธิ์เลยเราก็ไปร้องเพลงเราก็สร้างความสุขให้คุณ ค่ะคุณควรจะถามเราก่อนว่าทำแบบนี้ได้ไหม อะไรได้ไหมค่ะ ไม่ควรที่จะมาแบบ มันก็คือการลวนลามอะค่ะพอลวนลามไม่ได้แล้วก็ทำร้ายร่างกายอย่างงี้เราไม่โอเคอยู่แล้ว ค่ะยิ่งทำให้กลัว <chuckles> กลัวตอนนี้ก็กลัวค่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคถ้าจะลงเวทีไปอย่างเงี้ยค่ะอยู่ไกลจากที่ร้านด้วยค่ะว่าจะไปพรุ่งนี้ค่ะ ไปแจ้งความไว้ก่อนดีกว่าค่ะถ้าเกิดว่ามาขอโทษก็ถอนแจ้งความได้ค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วแต่แค่อยากให้เขารู้ไว้ว่าเขาทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องค่ะ อยากบอกกับเขาค่ะว่าแบบว่า ถ้า คุณเมาคุณก็ต้องตั้งสตินิดหนึ่งหรือว่าเพื่อนคุณก็ต้องช่วยกันดูหน่อยว่าทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องค่ะมันไม่ควรทำไม่ว่ากับใครทั้งสิ้นนะคะไม่ว่ากับคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้คุณจะมาอ้างแค่ว่าคุณเมา มันไม่ถูกต้องเลยอะค่ะคุณต้องให้เกียรติกันด้วย ค่ะเราก็ทำอาชีพสุจริตอะร้องเพลงสร้างความสุขให้คุณแล้วอะก็อยากฝากบอกเขาด้วยว่าถ้า รู้ตัวแล้วยังไงก็ออกมาคุยกันดีกว่าค่ะอย่าแบบอย่าปล่อยไว้แบบนี้เลยเราก็รู้ไม่โอเคเลยอะค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ